คลิปนี้มาดูเหรียญพระครูพิพิธพัฒนคุณหรือหลวงพ่อแมนสร้างในปีพ.ศ. 2541 ทางวัดออกให้จำหน่ายในปีพ.ศ. 2556 นะเหรียญนี้หลวงพ่อแมนปลุกเสกคนเดียว10 ปีท่านจำพรรษาที่วัดใหม่นพรักษ์นะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนี่อันดับแรกต้องดู รอยสังกติของหลวงพ่อแมนนะ จะมีเส้นขีดคมชัดแบบนี้ อันดับต่อมาต้องดูตรงไฮปลาของหลวงพ่อแมนเนี่ยตรงนี้จะมีเส้นไฮปลาเนี่ยคมชัด ข้างหน้านี้จะมีตัวหนังสือแบบนี้นะคมชัดนะเขียนว่าพระครูพิพิธพัฒนคุณหรือหลวงพ่อแมนนี่จะเขียนคมชัด เดี๋ยวมาดูขอบตัดนะขอบตัดจะมีรอยปิ้นขึ้นมาแบบนี้มีรอยปิ้นเกิดมาจากการปั๊มนะ เสร็จแล้วจะมีขีดตรงนี้ตรงหูเรียนตรงนี้จะมีขีด เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นยันนชาลิติตรงยันนี้จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่ง สังเกตดูดีๆจะมีเม็ดไข่ปลานะเวลาส่องกล้องดูจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆข้างหลังจะเขียนชื่อวัดชัดเจนบอกอำเภอบอกจังหวัดชัดเจนนะ รอยเจาะหูเรียนนี้จะมีรอยเจาะปิ้นขึ้นมาแบบนี้เจาะเล็กๆก็จะย้ำทุกครั้งเนื่องจากเรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้เราไม่มีจุดประสงค์ที่นำมาจำหน่ายนะแต่เรามีจุดประสงค์เพื่อมาทำคลิปให้รับชมกันในการศึกษานะ